สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวอินเฟสทุกท่านเลยนะครับผมกลับมาพบกับผมแล้วนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คราวที่แล้วนะที่ผม stream นะครับผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณ 800 กว่าคนนะฮะวันนั้นที่ผม stream ไปช่องทวิตนะครับผมที่เข้ามาให้ความร่วมมือมาร่วมสนุกกันนะครับผมก็ stream อินเฟสยังมีให้เห็นกันอีกเรื่อยๆแต่ว่ามันก็คงจะเป็นเดือนละหน2หนประมาณนั้นครับก็ เดี๋ยวผมมาแจ้งล่วงหน้าให้ทราบก่อนนะครับประมาณนั้นอ่ะ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง วันนี้ผมจะมาทอยลูกเต๋าเอาตรงๆนะ คือผมไปลองทอยมาแล้วคือผมพูดจากใจเลยว่ามันแบบ มันไม่ใช่อ่ะ แม่งโคตรยาก มันได้ยากมากซึ่ง มาผมก็จะลองทำดูนี่แหละ แต่ใจผมก็บอกตัวเองนะว่าไปยิงคนดีกว่าไหมแต่ก็เพื่อนๆเคยชอบคลิปแบบนี้กันนะครับก็วันนี้กลับมาพบกับกรีนพาเจ๊งนะครับผมเดินตามรอยพี่แว่นเลยนะฮะ โหมด GC ต้องหมดกันเท่าไหร่ถึงจะได้ชัยชนะกลับมาจะได้แต้ม point กลับมานะครับผมก็หลักๆของกิจกรรมเนี้ยที่ผมลองอ่านมานะก็คือว่า เราต้องเล่นให้ถึงเส้นชัยครับผมเบาเพลงไว้นึง เราต้องเล่นให้ถึงเส้นชัยครับผมเล่นให้ถึงเส้นชัยและเราจะได้1แต้ม แล้วก็เอา point เนี่ย เอามาแลกพวกปืนเหล่านี้กับเซตเหล่านี้ซึ่งผมได้มาแล้ว1 point นะครับซึ่งว่ายากมากโดนเบรก5นาทีไปหลายรอบมากอ่ะมาเรามาดูกันว่าดวงผมจะเป็นยังไงนะครับ let's go โอ้โห นี่ดวงใช่ไหม
Creep while you and me repeat.
โอเค2ชนะแล้วครับอย่างนี้ แน่นอน โอเค
And always
เราไม่แชร์ไม่ได้เหรอเนี่ย
kryptonite
คือผมไม่อยากแชร์
my heart afire.
มันบังคับแชร์
Heart on fire.
พบไปก็ได้
My heart afire.
อ่ะไป let's go ครับผมลุยกันต่อครับผมยังเหลือลูกเต๋าอีก18อันนะฮะ18ลูกมา ทอยอีก18ครั้งครับผม let's go ดูประเดิมดอกแรกเลยจะสวยไม่สวยฮะ2ยังโอเคครับเริ่มต้นถือว่าไม่เป็นไรยังไม่ค่อยมีอุปสรรค6ยังไม่มีอุปสรรคครับ5โอเคยังไม่มีอุปสรรคครับผม อย่าได้2ขึ้นมานะถ้าได้2เนี่ยผมติดพัก5นาทีผมพลอยนะ โอเค อุ้ย1 2วู้ รอดเว้ย ไป3ยังได้อยู่ครับผม การพนันไม่เคยช่วยใครดีครับจำมาพูดผมไว้ โอ้ข้ามวาร์ปครับได้อยู่ Let's go 5ไม่ได้ไม่เสียอะไรครับอันนี้ไม่ได้ไม่เสียอะไร โดนถอยไป2ช่องกลับมาที่เดิมก็ยังโอเคครับ ผมบอกเลยนะหัวร้อนกับลูกเต๋ามากจากใจเลย คือผมทอยมาผมอยากจะบอกว่าดวงผมซวยมากก่อนหน้านี้นะ อย่าได้3ขอร้องอย่าได้3อย่า โอเค เฮ้ย โอ้โห What แบบนี้ก็มีเหรอ คือ โอ้พระเจ้า นี่ดวงเราใช่ไหมเนี่ย ไหลไปอีก3ช่องโอเค-2อีกโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ง่ายทุกคนครับเกมนี้ โอ้โดนพัก5 นาทีอีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่โดนเหรอ อ้าว แล้วไงไม่โดนอ่ะ เฮ้ยดีแล้วดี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  ไม่โดนเฉยเลยวะ โอเคครับผมชนะไป2รอบติดนะฮะเราไปดูกันต่อครับว่าดวงผมจะเป็นยังไงต่อไป คือทำไมเราต้องแชร์ด้วยเนี่ย ไม่เป็นไรแชร์ไป ลุยกันต่อครับผม let's go เราจะไม่ย่อท้อเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวซื้อไว้เลย ซื้อไว้10ลูก ไป let's go ประเดิมลูกแรกเลย3เยสได้แต้มว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้เรามีทั้งหมด3 point นะครับ2 2แม่งเอ้ยอยู่ในจุดที่กินตังเราอีกแล้วครับ1 1ล้อเล่นกับเราหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหอย่า2นะ โอ้โห มันพาผมหัวร้อนมากจากใจเลย อะไรวะเนี่ย จ่ายข้ามได้ไหม ขอจ่ายข้ามได้ไหมเนี่ย โอ้โห สวยจัดๆเลยครับทุกคน โอ้อ่ะโอเคก่อนที่ผมจะ เรามานั่งคุยกันดีกว่าอีก4 นาทีที่เรานั่งรอนะครับผมอ่ะ ก็ ล่าสุดนะครับที่ผม stream นะครับวันนั้น คนเข้ามาดู800กว่าคนแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าผมมา stream ในนี้ก็ อยากจะบอกครับว่าผมย้ายมาทวิตแล้วนะส่วนใน YouTube ก็คือจะอัพแต่คลิป Infest นะครับผม แล้วก็ เรื่องการ stream Infest เนี่ยมันจะมีอีกแน่นอนในอนาคตนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นอนว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือประมาณว่าเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 1-2 ครั้งโดยประมาณ 1-2 ครั้งนะครับแล้วแต่โอกาส ก็อาจจะเล่นกับพวกตีฟนี่แหละตีฟกับปาโจเนี่ยนะครับผมคงจะได้เจอว่าผมบ่อยๆอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ อ่ะ ผมขอพูดเลยดีกว่า คือใครไม่ดูคลิปนี้พลาดจริงๆนะไม่ดูแบบเขาเรียกว่าลงลึกลง detail ลึกๆอะ คือ เร็วๆนี้ครับผมจะมีแจกเสื้อที่เป็นเสื้อทีมของผมเองนะครับเป็นเสื้อทีมของผมเองก็คือเสื้อทีมที่ผมเคยใส่เสื้อมิดเสื้อซิกหรือจะเป็นเสื้อเด็กเทพหรือเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะแจก1ตัวแต่ยังไม่บอกว่าตัวไหน นะครับผมแล้วก็
I can never ever find the right words.
จะแจกประมาณช่วง
There's no way this is real life.
อันนี้ยังไม่แน่ใจช่วงไหนแต่ก็เร็วๆ นี้นะครับผม
There's no telling you're the right girl.
แล้วก็จะมี ของรางวัลอีก ประมาณ 2 ชิ้นนะครับแต่ยังไม่ได้
So I can only say that it feels right. It feels right.
ยังไม่บอกกันว่าเป็นอะไร
It feels right.
นะครับผม ก็ จะแจกเฉพาะคน
I can only say that it feels right.
สมาชิก Subscribe ในช่อง Twitch ผม
It feels right.
Subscribe เนี่ยก็คือไม่ใช่การ follow นะ
Only say that it feels right.
คือการกด sub นะครับกด sub ไปช่อง Twitch มันก็จะได้พวก สิทธิพิเศษเช่นสติกเกอร์ได้ ตราหน้าชื่อใน Twitch นะครับแล้วก็มี Discord ให้เข้ามาพูดคุยกับผมนะครับเวลาใครกด sub ประมาณ180กว่าบาทต่อเดือนนะครับผมก็จะสุ่มแจก3รางวัลโดยประมาณนะครับอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับอย่าลืมมากด sub ช่องผมใน Twitch ด้วยนะครับ ผม
I'm just going with the gut.
อยู่ใต้คลิปเลยนะผมจะใส่ไปใต้คลิปนะครับ
Never had a doubt, felt like this is just a must.
ผม แล้วก็
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
มีเรื่องอะไรอีกล่ะ
Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet.
มีน้องคอมเมน ต์ประมาณว่า
Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back.
ที่ ผมบอกว่าผมจะทำคลิป
Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast.
แนวยิง เซิร์ฟที่แบบว่าของแตกเนี่ย
Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
ก็ เดี๋ยวจะ เป็นช่วง
Ain't gotta say a word.
ที่ผมวางไว้นะ น่าจะเป็น
I know what's up.
You can have it all.
เดือนหน้า
Watch me rip it off.
นะครับเดือนหน้าเดี๋ยวผม จะเริ่มทำคลิปแบบว่าลงเซิร์
I'll admit it, you got me feeling hella love.
ฟของ drop
Even when it's going down, know that we gon' live it up.
นะครับ จะพยายามลงไป เล่นบ่อยๆดู
Young shot caller, always been a baller.
นะครับผม แล้วก็ ใช่ลงไปเล่นของ
Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah.
drop แต่คงต้องเปลี่ยนเวลาทำคลิปอะอย่าง
Won't stop charging, going down harder.
ตอนนี้คือเอาตรงๆนะ
I can see you and I, way beyond the stars, girl.
เวลา ที่ผมว่างตอนนี้จะเป็นช่วง เช้า ซึ่งตอนนี้
Can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
10:49 น.นะครับ ผมมาทำคลิป ก็ผมเพิ่งตัดคลิปอะไรเสร็จอีกแหละก็เลยมานั่งทำคลิป
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right.
ต่อ นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ แบบว่าพูดยากเหมือนกันว่า ผมจะไปเจอคนในเวลาที่คนเขาเล่นกันนะเนี่ยหรอปะถ้าไป stream ไปทำคลิปช่วงเย็นผมก็ stream อยู่ก็จะพยายามหาโอกาสนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งข้อครับที่ผมจะเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยววันไหนผมทำคลิป วันไหนผมทำคลิป Infest ผมจะบอกช่วงเวลา บอกไว้ใน YouTube นะแล้วก็หน้า Facebook ผมไม่แน่ใจว่าจะบอกช่องทางไหนดีกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะฮะก็น้องๆคนไหนที่ อยากมาเล่นกับผมก็ลองคิดดูครับว่าอยากให้ผมทำคลิปออกมาใน YouTube หรือว่าพิมพ์บอกในเฟซนะครับว่าแบบวันนี้ผมจะทำคลิปเวลานี้เวลานี้ใครอยากเจอผมมาเจอกันที่เซิร์ฟนี้อะไรประมาณเนี้ย ใครที่อยากเจอผมเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะครับว่าอ่ะยังไงดีจะให้ผมทำคลิปประมาณไหนดี ประมาณนั้นแหละให้ทำคลิปบอกที่ไหนดีไม่ใช่ประมาณไหนดีทำคลิปบอกที่ไหนดีก็จะมีเพื่อนๆมาร่วมสนุกกับผมด้วยมาเล่นกับผมด้วยนะครับผม
So right, so right,
แล้วก็
right. I'm just going with the gut.
<coughs> ไม่ได้รวบรวมนะทำคลิปเลย
Never had a doubt, felt like this is heaven.
แต่คือ ตอนนี้ผมพูดได้แค่ว่าอีก 20 ปีนะ ฮะ
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
คือมันโคตรไม่ใช่เลย กับการที่ผมจะต้องมาติดเกาะ
Body tuning in,
5 นาทีเนี่ย
for us now.
3 point ที่ทำมาแม่งโคตรศูนย์เปล่าเลยกับการที่มานั่งติดเกาะ5 นาทีเนี่ยนี่ถ้าไม่มีติดเกาะนี่ผมไหลไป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 นานแล้วเนี่ย ไม่น่าทำมาเลย ติดเกาะ5 นาทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากสุดยอดนี่คือ เฮงซวยสัตว์สัตว์ ขอโทษนะฮะที่พูดคำหยาบแต่บอกเลยว่าโคตรเฮงซวย โอ้1 2 2 3 4ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ขึ้นไป3ช่องเดินได้อีก2ช่อง3ป่ะลบ2 -4เว้ย นี่อ่ะ เรียบร้อย1 2 3 4ผมมาติดอีกไหมเนี่ย อ้าวแล้วทำไมผมมาโผล่เนี่ย What อ่ะ ชนะแล้วเหรอ โอเคชนะแล้วก็ชนะอ่ะเหลือลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับเกมพาเจ๊งก็ได้เจ๊งไปแล้วครับหมดไป 3,000 GC นะครับผมชนะกันไม่กี่รอบเองนะครับ โอ้ยได้ยากนะแต่ถ้าของที่อยู่ในนี้มีแต่ item แรงทั้งนั้นนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมฮะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามกันนะขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในช่องทวิตนะครับผมวันนี้ผมก็ stream นะตอนประมาณช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็ stream Counter Strike ส่วน ประมาณช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง stream PUBG นะครับผมโอเค let's go ไปแล้วดีกว่าผมยังไงก็เจอกันครับใครที่ยังไม่ได้นอนก็ ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อวานนะก็ฝันดีสวัสดิ์ส่วนใครที่เพิ่งตื่นเช้ามาก็ morning นะครับผมส่วนใครที่ไปเรียนหนังสือก็ วันอาทิตย์ไม่มีเรียนหนังสือสิโอเคถ้างั้นก็เที่ยวให้สนุกครับทุกคน bye bye ครับยังคิดถึงทุกคนเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย